สวัสดีครับมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมโดนซอมบี้ลุมอยู่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ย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 เยอะเหลือเกิน หนาวด้วย ซอมบี้ก็เยอะด้วย โอ้โห ซอมบี้เยอะมาก มีพวกที่ใส่หมวกกันน็อกเหล็กด้วยนะเพื่อนๆ โอ้รถ Security นั้นผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะมีของอยู่นะผมว่า มีจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆ มี painkiller นะครับ เข้าได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน Northern State Correctional Facility โอ้ มีปืนลูกซอง อะไรเนี่ย ทำไมเจอเสียงซอมบี้เยอะจัง อ๋อ ถูกขังอยู่ในนี้นะครับ เอ้า ยิงไม่ได้ ผมก็นึกว่ายิงได้ โอ้โห ดูมันทุบประตูพังเลยอะ อ๋อ เป็นคุกจริงด้วย นี่มันคุกนะครับเพื่อน เพราะว่าผมเห็นลูกกรงที่มันคุยโทรศัพท์ผ่านกันนะ จะเข้าไปได้ก็คือต้องมีกุญแจผีนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ในนี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ หนาวมาก ไม่มีตัวจุดไฟเลย ผิงไฟอะครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับคนที่ไปเยี่ยมผู้ต้องขังอะเพื่อนๆ ให้เขาคุยผ่าน ทางโทรศัพท์ ไปได้เหรอ ล็อกเหมือนกัน แล้วเราจะเข้าไปทำไมอะ อ้าว โอ้ซอมบี้หลายตัวเลยแฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหม อ๋อ น่าจะเป็นห้องขังอย่างเดียวมั้งครับไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยแต่ซอมบี้มา โอ้มี backpack ด้วยแฮะ โอ้โห มีเลนส์ทั้งสองอัน ซอมบี้อีกตัวอยู่ข้างนอก ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพื่อนๆ ผมก็นึกว่าจะมีอะไรอีก อะไรเนี่ย อ๋อก้อนหิน โหยังไม่เจอบ้านคนเลยอะ ผมหนาวมากเลยอะเพื่อนๆ แย่แล้ว โรคกระเพาะก็เป็น ติดเชื้อก็เขาเรียกว่าอะไรครับเชื้อไวรัสอะเพื่อนๆไข้หวัด อันนี้ที่ไหนอะ อะไรอะ โอ้ อะไรเนี่ย อุ้ยน่าสนใจนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปดูก่อน แต่หนาวมากเลยอ่ะเอาไงดีเนี่ย ผมกลัวพระเอกเราไม่ไหวนะ <laughs> เนี่ยมันมีรถนี้กั้นอยู่อ่ะเพื่อนๆมันไปไม่ได้ เนี่ยครับผมต้องเดินเท้าเข้าไปอ่ะ โอ้โหมันใส่เขาเรียกว่าเป็นหมวกกันน็อกเหล็กอะครับเพื่อนๆ หนาวมาก ไอ้เจ้านี่ไร้นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวใหญ่ก็ร้ายนะเพื่อนๆที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะเนี่ยระวังด้วยนะเพื่อนๆ ผมต้องเข้าไปข้างในก่อน โอ้โหล็อกอีก ขอบคุณ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ยพายุหิมะเริ่มสงบแล้วนะครับ เข้าไปยังไงอ่ะ เนี่ยผมไอ นะครับ เนี่ย อ้าวทุบเหรอ ทุบปะ ไม่ได้อ่ะเอ๊ะเข้าไปขี่ก็ไม่ได้ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เข้าไม่ได้แฮะ ไอใหญ่เลยอ่ะผมไอมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ต้องรีบกินข้าวก่อน โอเคเดี๋ยวผมพามาสำรวจอีกนะครับแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ ผมเข้าตรงนี้ก่อนดีกว่า ห้องนี้นะครับโอ้ยล็อกนี้แย่เลยอ่ะแต่น่าจะล็อกแหละผมว่า เห็นไหมว่าแล้วล็อกจริงๆด้วย เดี๋ยวเก็บให้หมดก่อน พวกนี้มันชอบแบบสร้างความรำคาญให้เรานะเพื่อนๆ โอ้พอหิมะหายไปนี้ดีขึ้นเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมมาตั้งกองไฟไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมานะครับ โอ้เสียงซอมบี้ โอ้ย โอ้โหไอ้เจ้านี่ ใส่ชุดเกราะด้วยนะแล้วแถมยังหมวกเหล็กอีกครับเพื่อนๆ โอ้ยมาทุกทางเลยอะ เยอะมาก ยังมีอีกเหรอ โหไม่หมดไม่สิ้นเอ้ยตัวนี้อยากให้เข้ามาในบ้านนะครับ มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะแก๊สพิษที่ตัวมันเพื่อนๆ โอ้กว่าจะหมด โอเค เดี๋ยวมานะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเข้าสู่โหมดการสร้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับเราต้องที่มือเราต้องถือค้อนก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมือผมถือค้อนเห็นไหมผมอ้วกเลยเพราะผมมีโรคกระเพาะนะครับมันเป็นหายๆนะครับเพื่อนๆ โรคกระเพาะตัวนี้ แล้วผมยังมีอาการเหมือนติด ไวรัสด้วยนะ ก็คือเหมือนเป็นหวัดนะครับเนี่ยผมตั้งแคมป์ไฟง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ แคมป์ไฟง่ายๆ ก็ตั้งได้นะครับถ้าหากมันให้ตั้งนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตั้งได้นะครับ อ้าวแต่ครั้งนี้มันไม่ให้ตั้งนะทุกทีตอนนั้นที่ผมตั้งมาผมตั้งได้นะครับ แสดงว่ามันไม่ให้ตั้งนะเพื่อนๆก็ตั้งแคมป์ไฟนี้เพื่อนๆต้องมีเนี่ยครับ2 stone 1 wood ก็คือไม้1อันแล้วก็ stick เป็นแท่งไม้นะครับเพื่อนๆหาตัดได้ตามต้นไม้นะครับ แต่นี้ผมยังหาเนี่ยเวลาผมฆ่าซอมบี้แล้วมันจะมีของร่วงมานะเพื่อนๆอันนี้เป็นไพ่นะครับเอาไว้แลกของได้นะเป็นของมีค่านะครับส่วนนี้ wrench ก็คือพวกประแจเนี่ยสำคัญนะครับอันนี้เอาไว้สร้างสำหรับนู่นเลยเพื่อนๆตัว part สำหรับเขาเรียกว่าซ่อมแซมอาวุธนะครับ เนี่ย ถ้าท้ายรถเนี่ยครับ SUV พวกนี้เพื่อนๆรีบไปเปิดเลยนะเผื่อบางทีมันมีของสำคัญให้เราเก็บนะครับ นี่ท้ายรถตำรวจมันขึ้นไปไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมันขึ้นไปไม่ได้นะครับ อะไรของมันน่ะ มันไม่ให้ขึ้นไปอ่ะเพื่อนๆ ข้างบนนี้ก็ไปไม่ได้ อ้าวล่วงมาเจ็บอีก ไอตัวนั้นที่เป็นไส้กรองผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อันนี้มันอะไรเนี่ย อ้าวตรงนี้ยังไม่เคยมานะครับเพื่อนๆนี่ครับในแผนที่สีดำตรงที่ผมบอกว่าเลข1อะเห็นไหมครับ มันคืออะไรอะศูนย์วิจัยอะไรเหรอ เข้าไม่ได้ สรุปคือมันไม่ให้เข้าใช่ไหมสรุปเลย งัดได้ไหม เอ๊ะ บางทีมันอาจให้ยิง ไม่นะยิงก็ไม่ได้นะครับ มันจะมีบางจุดที่เป็นโกดังนะครับเพื่อนๆมันให้ยิงได้นะครับ ไม่ได้ เข้าไม่ได้ โห แน่นหนามาก แน่นหนาจริงๆ ไส้กรองผมใกล้จะหมดอีกแก แล้วในส่วนของปืนผมก็ใกล้จะหมด นี่ไงครับ ตู้คอนเทนเนอร์นี้มันยิงได้นะเพื่อนๆ โห อย่าบอกนะว่าเริ่มจะมีนั้นอีกแล้วอะ สูงไปปะ สูงไป สูงไปนะครับ มันปีนไม่ได้ ในตู้คอนเทนเนอร์นี้มีของเพียบเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปิด เดี๋ยวผมเดินดูก่อนว่าฝาประตูมันใช่ไหมนะเพื่อนๆ เหมือนจะเปิดได้นะ โห ดูดิครับเพื่อนๆ เริ่มอีกแล้ว มาอีกแล้ว พายุหิมะ โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ พายุรุนแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ ล็อก เราต้องใช้ lockpick นะครับในการเปิด ส่วนใหญ่ SUV ที่มันล็อกพวกนี้เพื่อนๆมีของดีเยอะนะครับ โดยเฉพาะปืน กับกระสุนนะเพื่อนๆ ปืนดีด้วยนะ ไม่ใช่ปืนธรรมดา ไม่ใช่นะ มันปืนดีมาก โห ดูดิ รถตู้นี้ใช้ได้ไหม ขับได้ปะ ขับไม่ได้ เกมนี้มันไม่ให้ขับรถกระบะคันใหญ่ๆนะฮะ หมายถึงรถไอ้ที่ว่าเป็นรถตู้นะครับ หรือรถที่ว่าเป็นรถ คอนเทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ พวกรถ6ล้อ10ล้อมันไม่ให้ขับนะครับ ผมก็เสียดายเหมือนกัน หนาวมาก เดี๋ยวผมต้องไปก่อน โอ้ยหมา ไม่อยากยิงมันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้รถผมมากเกินไป เนี่ย เดี๋ยวมันจะระเบิดทำให้รถผมเสียหายนะครับ ต้องล่อมันมาให้ไกลหน่อย อ๋อ เป็นแค่ เขาเรียกแพ็คพยาบาลนะครับ เหมือนถึงเป็นผ้าพันแผลเพื่อนๆ โอ้โห พวกนี้คือผมยังหานะไม่เจอเลยอ่ะ บ้านคนนะครับ อันนี้ผมวกกลับแล้ว ไปที่ปั๊มน้ำมัน อ้าวผมลืม mark ตำแหน่ง เรา mark ตำแหน่งได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวผม mark ตำแหน่งไว้ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ